ตอนแรกไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลยนะเนี่ย
ถ่ายเองด้วย
ถ่ายกับ Tao ดีกว่าไม่เคยถ่ายกับ Tao เลย มืดจังจะเห็นหน้าเหรอ แล้วช่าง
ขออนุญาต
กดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับจะเห็นไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันใช้แฟลชแล้วกัน
ได้ครับ พยายามเดี๋ยวให้แฟลชดีกว่า ได้หมด
เดี๋ยวไว้ใช้
มันมืดต้องเปิดแฟลชว่ะ
เช้าไม่เห็น
ใหญ่
แล้วเอาใหม่
โอ้ใหญ่
กดค้างเลยกดพอ จับเสร็จ
ที่ไหนรูปไม่เก่งคนอื่นดีกว่า ช่วยคนอื่นถ่ายดีกว่า
ทุกคนอยู่ครบหมดค่ะ มี Tao กับ
น้องแต๊กเดี๋ยวนัททิวมาใช่ปะ
มาค่ะมา
เขาเข้าประตูไหนอะประตูนี้มาหรือประตูสอง
ต้องดูรถตู้แล้วไม่แน่ใจรถตู้จะจอดตรงไหนค่ะ
เกียดวิ่งตามไปถึงจะกลับบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยนะคะ
ผอมลงบอกกันเนี่ย
เรียบร้อยนะ
ขอโทษนะขอโทษนะ
มันเริ่ม
หนึ่งสอง
ครับมาครับ
ครับ
ครับ
เรียบร้อยทุกคนนะคะ
ครับ
ครับบ๊ายบายครับ ครับผม
เอามั่งเอามั่ง
เอามา ยอมยอม ยอมไม่ได้
บ๊ายบายครับ
ได้แล้วครับถ่ายรูปไปหนึ่งนะ
ก็ถ่ายไม่ได้หรอไม่
แจกฝน
โอ้ใช่
ครับเจอกัน
เอาไว้ไหม
ครับ
จำชื่อได้
ค่ะ
เฮ้ยก็เจอกันแต่ไกล
ขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรมาเลย
เจอกันครับ
เจอกัน เห็นไหมรูปตัวนั้นใส่หน้าใคร
ยังไม่ได้คิดเลย
อ๋อ
ส่งรูปมาฝากพี่เขามา
ได้เยอะ
ชาลูก
พี่ก็ถ่ายเยอะๆนะพี่
กินดีกินดี
ครับ
ครับฝัน
เฮ้ยวันนี้ไม่เหนื่อยฮะ วันนี้ไม่เหนื่อยเหรอ
ปรับตัวได้
รู้ปรับตัวได้ พรุ่งนี้ก็พอดีแหละ เครื่องฟิตสตาร์ทติด ของใคร อ๋อ อ๋อ พี่พี
ไป
เฮ้ยไลฟ์เสร็จก่อนได้ไหม
ไปเจอกันไปกลับไง กลับไงกลับไปแล้วแหละ ครับกลับไง
เมื่อใครมาเนี่ย
โอ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่
ตอนยังขาเถอะเจ็บ
ข้างในอะเหรอ
ตัวจอด
อ้าวโอ้ยตายละชุดไม่พร้อมยังจะเตะแล้ว
เยอะเลย
แล้วแบบพอมันร้อนนี่ก็เลยต้องถอดเสื้อออกก็เลยแบบใส่ข้างในมันเป็นแบบนี้ เอ้ารถอยู่นั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายลูก
เฟซกับไงอ่ะ
นุ่นครับสวัสดีพี่เจอกัน ครับ
ไปกลับไง
ไปกับไง
นี่ปัดตัวได้แล้ว อย่าแซวเขา
ไม่เดี๋ยวเอารูปที่แตะนี่รูปที่ดินไม่แตะ
ได้ครับเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายครับ